ค่ะ วันนี้มีแนวทางหวยลาวและหวยฮานอยมาฝากนะคะ ประจำวันที่ 21 เดือน 3 2565 มีตัวเลขความฝันท้ายคลิปนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ก่อนจะไปชมตัวเลขก็มาดูบรรยากาศบ่อปลา ก็คือมีทำอาหาร ก็คือส้มตำกุ้งสด แล้วก็มีนึ่งหอยแมลงภู่ แล้วก็แกงส้มนะคะ ก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไปลุ้นตัวเลขหวยลาวแล้วก็ฮานอยท้ายคลิป ก็เป็นแค่ความฝันนะคะ ก็คือตัวเลขนี้แค่มาเป็นแนวทางเท่านั้น เพิ่งจะฝันเมื่อคืนค่ะ ก็เลยลงคลิปเผื่อจะเป็นโชคเป็นลาภให้ทุกท่าน ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ